ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Learn Lightning, your shortcut to brilliance.
สวัสดีครับ คุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Learn Lightning ช่องที่จะพาคุณพบกับเส้นทางทางลัดสู่ความยิ่งใหญ่ของความรู้ เราเข้ามาเพื่อเปิดประตูสู่โลกของความรู้ที่น่าตื่นตาตื่นใจ และน่าสนใจในวันนี้เอง Learn Lightning คือสถานที่ที่เราช่วยคุณค้นพบสาระสำคัญของหนังสือ ในเวลาไม่กี่นาที เราเชื่อในแนวคิดของ Your Shortcut to Brilliance หรือเส้นทางทางลัดสู่ความยิ่งใหญ่ ที่จะช่วยให้คุณได้รับความรู้และความเข้าใจโดยไม่ต้องใช้เวลาอย่างมาก ทุกความรู้ที่สำคัญก็อยู่ที่นี่ พวกเราเริ่มต้นในการสรุปและแชร์สาระสำคัญจากหนังสือ และแหล่งข้อมูลที่หลากหลาย เราขอเป็นเครื่องมือให้คุณสามารถรู้ความรู้สำคัญอย่างรวดเร็ว และอย่างสร้างสรรค์ ด้วย Learn Lightning คุณจะได้รับการสรุปที่ครอบคลุมและเข้าใจง่าย เพื่อเพิ่มความรู้ของคุณครับ สวัสดีครับ ทุกท่านที่ร่วมฟัง podcast ของเรา 5 เคล็ดลับสู่ความสำเร็จที่อยากให้คุณรู้ และวันนี้เราจะนำเสนอเคล็ดลับ และแง่มุมที่น่าสนใจจากหนังสือ 5 เคล็ดลับสู่ความสำเร็จที่อยากให้คุณรู้ของ Thibaut Meurisse ความเป็นจริง เป็นจุดเริ่มต้นที่น่าสนใจต่อ ปัจจุบันของเราไม่เคยเป็นเรื่องจริง และสามารถเปลี่ยนแปลงได้เสมอต่อ เราไม่ได้เกิดมาพร้อมกับข้อจำกัดในสิ่งที่เราสามารถทำหรือไม่สามารถทำได้ ข้อจำกัดเหล่านั้นถูกสร้างขึ้นในภายหลัง นักเรียนเด็กในวัยเรียนมีศักยภาพแทบไม่จำกัดในการเติบโตและเรียนรู้ พวกเขาเชื่อในสมองของตนเอง ทำให้พวกเขาใช้ศักยภาพของตนอย่างเต็มที่ และไม่วางข้อจำกัดปลอมๆ ในสิ่งที่สามารถและไม่สามารถทำได้ สมองของมนุษย์เป็นเครื่องจักรที่มีพลังพิเศษ แต่น่าเสียดายที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้วิธีใช้อย่างถูกต้อง ความเป็นจริงของเราตั้งอยู่บนพื้นฐานของการตีความโลกภายนอกของเราเอง และสิ่งที่เราเลือกที่จะโฟกัสอย่างต่อเนื่อง ความแตกต่างระหว่างคนที่มองโลกในแง่ร้าย และมองโลกในแง่ดี เป็นเพียงแค่จุดเน้นโฟกัสที่แตกต่างกัน การมองโลกในแง่ร้ายหรือมองโลกในแง่ดีเป็นทางเลือก จำไว้ว่าไม่มีสถานการณ์ใดมีอำนาจที่ทำให้เราทุกข์ใจโดยปราศจากความยินยอมของตัวเราเองต่อ จงยอมรับความจริงเสมอ อย่าสู้ความจริง อย่าปฏิเสธมัน เพราะอันที่จริง ความเป็นจริงในตัวของมันเองนั้นเป็นกลางเป็นกลางไม่บวก ไม่ลบ แต่ขึ้นอยู่กับการตีความของเราต่างหากที่มักสร้างปัญหา ความจริงของเราไม่ได้มาจากที่ไหนมากมาย แต่มีรากฐานที่สร้างขึ้นจากระบบความเชื่อที่เรามี ระบบความเชื่อประกอบด้วยความเชื่อต่างๆ ทั้งหมดที่ประกอบร่างขึ้นเป็นความเป็นจริง โดยเฉพาะของเรา ความเชื่อคืออะไร ความเชื่อเป็นเพียงสิ่งที่เรายอมรับว่าเป็นความจริง ไม่ว่าโดยเนื้อแท้มันจะเป็นจริงหรือไม่ก็ตาม ความเชื่อของเรามาจากไหน มันมาจากวิธีที่เราตีความเหตุการณ์ในอดีต และเป็นผลมาจากสิ่งที่เราได้ยินจากพ่อแม่เพื่อนครูสื่อต่างๆ และสิ่งที่เราได้ประสบความเชื่อถูกสร้างขึ้นใน2วิธี อารมณ์ที่รุนแรงและการทำซ้ำๆ เหตุการณ์ที่น่าตกใจในวัยเด็กถูกฝังแน่นไปยังจิตใต้สำนึกว่าควรปกป้องจากเหตุการณ์ที่คล้ายกันในอนาคต การทำซ้ำเป็นส่วนสำคัญในการสร้างความเชื่อใหม่ๆ และมาเกิดขึ้นโดยไม่รู้ตัว จิตใต้สำนึกเป็นพี่ใหญ่ที่คอยปกป้องเรา แต่มีข้อจำกัด มันไม่มีทักษะการคิดวิเคราะห์ และไม่สามารถบอกได้ว่าสิ่งที่เราบอกมันจะสนใจหรือไม่ ความคิดของเราไม่เคยกำหนดว่าเราเป็นใคร แต่มักเป็นเสียงด้านลบ ทำสมาธิเป็นวิธีที่ดีในการเพิ่มสติ และเมื่อทำสมาธิ เราจะฝึกตัวเองให้รับรู้ความคิดและปล่อยวางมัน ความคิดของเราเป็นเหมือนลิงที่แกว่งไปมาบนต้นไม้อย่างไม่ลดละ ไม่จำเป็นต้องให้ความคิดเชิงลบควบคุมเรา แต่ให้เรามีการควบคุมมากกว่าที่จะเป็นทาสความจริงที่ควรตระหนักคือ เราไม่ใช่ความคิดของเรา 90% ของความคิดที่เรามีในวันนี้นั่นเหมือนกับที่มีเมื่อวานนี้ ตัวตนของเราไม่ได้มาจากความคิด และไม่ควรปล่อยให้ความคิดกำหนดตัวเรา เมื่อเราเริ่มสร้างความตระหนักในชีวิตประจำวัน เราจะมีโอกาสลดพลังที่เรามอบให้กับความคิด ความตระหนักที่เพิ่มขึ้นนี้สามารถช่วยเราเปลี่ยนการรับรู้ในปัจจุบันเกี่ยวกับความเป็นจริงของเรา ทุกครั้งที่มีความคิดเชิงลบสิ่งแรกที่ควรทำคือยอมรับมัน เช่นเดียวกับการดูถ่ายร่างกายของเรา ทำไมเราถึงมีความคิดเชิงลบ สังเกตอย่างนักวิทยาศาสตร์ ร่างกายและความคิดของเราเป็นอย่างไร อารมณ์นี้มีอิทธิพลทางด้านจิตในเราอย่างไร การถามตัวเองเป็นวิธีที่ดีในการทำความเข้าใจกับความคิด เราสามารถถามว่าสามารถปล่อยวางความคิดนี้ไปอย่างมีสติหรือไม่ การยอมรับความคิดและหยุดพยายามระงับมันจะช่วยให้เรามีความสบายมากขึ้น ยิ่งเรายอมรับความคิดและหยุดพยายามระงับมันมากเท่าไหร่ ความคิดเหล่านั้นก็จะยิ่งมีอำนาจเหนือเราน้อยลง แทนที่ความคิดเชิงลบด้วยความคิดเชิงบวก ทุกครั้งที่มีความคิดเชิงลบ ให้ถามตัวเองว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือไม่ และหาเหตุผลที่พิสูจน์ว่ามันไม่เป็นความจริง ยกตัวอย่างเช่น ฉันไม่ดีพอ มันเป็นความจริงทั้งหมดหรือไม่ ทุกสถานการณ์ และมองหาส่วนที่ดีของตัวเอง ฉันดีพอที่จะทำให้เพื่อนของมีความสุขได้ ฉันทำอาหารเก่ง ฉันเก่งในงานของฉัน ฉันร้องเพลงเก่ง ผู้คนรอบข้างรักฉัน การนิยามความสำเร็จคือสิ่งที่สำคัญ บ่อยครั้งที่ผู้คนมองหาชื่อเสียง และเงินทองเพื่อตระหนักหลังจากทำงานหนักมาหลายปี แต่พบว่าเป้าหมายเหล่านั้นไม่ได้ทำให้พวกเขาสำเร็จอย่างแท้จริง และรู้สึกว่างเปล่า เราควรใช้เวลาในการพิจารณาว่าความสำเร็จมีความหมายต่อเรายังไง อย่าให้สังคม สื่อครอบครัว หรือเพื่อนฝูงมากำหนดสิ่งนี้ให้เรา เราเป็นเพียงเราเท่านั้นที่รู้ว่าความสำเร็จมีความหมายต่อเรายังไง รับผิดชอบต่อชีวิตของตนเอง เราสามารถเป็นได้ทั้งเหยื่อหรือผู้สร้างชีวิตของตัวเอง ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเรื่องของการเลือก เรามีความรับผิดชอบในทุกด้านของชีวิต แต่ละครั้งที่ล้มเหลวในการรับผิดชอบในชีวิตของเรา แสดงว่าเรามอบอำนาจให้กับสถานการณ์และคนรอบข้าง การไม่รับผิดชอบหมายความว่าเราปฏิเสธที่จะยอมรับว่าเรามีสิทธิควบคุมสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราได้เกือบทั้งหมด เราต้องรับผิดชอบต่อความสุขของเรา บางส่วนที่เราควรรับผิดชอบรวมถึงการยอมรับความจริง ทัศนคติของเรา ความสุขของเรา ความสัมพันธ์ของเรา อารมณ์ของเรา อาชีพการงานของเรา การใช้เวลาของเรา และการปฏิเสธ ให้คำมั่นว่าตัวเองจะรับผิดชอบชีวิตอย่างเต็มที่ 100% ไม่ว่าจะเกิดขึ้นอะไรขึ้น จำไว้ว่าเราต้องรับผิดชอบต่อความสุขของเราด้วย และไม่มีความสำเร็จภายนอกใดที่จะทำให้มีความสุขหรือสบายใจได้ การกำหนดเป้าหมาย เริ่มต้นจากการสงสัยตัวเองว่าเราได้กำหนดเป้าหมายที่ชัดเจนไว้ในชีวิตหรือไม่ และเราใช้เวลาในการจดบันทึกเป้าหมายของเราหรือไม่ การตั้งเป้าหมายและจดบันทึกมีพลังมหัศจรรย์ที่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราได้ การตั้งเป้าหมายเป็นของขวัญที่ดี การตั้งเป้าหมายไม่เพียงเป็นกระบวนการทางจิตใจเท่านั้น แต่ยังเป็นของขวัญที่ดีที่สุดที่เราสามารถมอบให้ตัวเองได้ มันเป็นวิธีที่ดีที่สุดที่จะดึงเอาพลังจิตใต้สำนึกของเราและปล่อยให้มันทำงานให้เราประโยชน์ของการตั้งเป้าหมาย การตั้งเป้าหมายช่วยให้เราได้รับประโยชน์มากมาย มันช่วยให้เราชัดเจนกับสิ่งที่ต้องการในชีวิต มอบอำนาจให้เราสร้างชีวิตที่ต้องการ สร้างความภาคภูมิใจเมื่อทำมันสำเร็จ ทำให้เราตระหนักถึงความเป็นจริงในปัจจุบัน และส่งผลให้สุขภาพดีขึ้น และอายุยืนยาวขึ้น เหตุผลที่ควรตั้งเป้าหมายในชีวิต เรามี 5 เหตุผลที่สำคัญที่ทำไมเราควรตั้งเป้าหมายในชีวิต มันให้ทิศทางแก่จิตใต้สำนึกของเรา มันมอบอำนาจให้เราสร้างชีวิตที่ต้องการ ช่วยในการสร้างความภาคภูมิใจเมื่อทำมันสำเร็จ ช่วยให้เราตระหนักถึงความเป็นจริงในปัจจุบัน ทำให้สุขภาพดีขึ้นและอายุยืนยาวขึ้น เทคนิควิธีการกำหนดเป้าหมาย เมื่อเราเข้าใจความสำคัญของการตั้งเป้าหมาย เราต้องมีเทคนิคเพื่อกำหนดเป้าหมายที่สำคัญ เขียนมันลงบนกระดาษ การวางเป้าหมายลงบนกระดาษช่วยย้ายเป้าหมายที่เป็นฝันกลางวันจากโลกนามธรรมไปสู่โลกแห่งความจริง เฉพาะเจาะจง ความชัดเจนคือกุญแจสำคัญ การตั้งเป้าหมายที่คลุมเครือไม่ช่วยอะไร ให้กำหนดจำนวน และเวลาที่แน่นอน เลือกเป้าหมายที่ท้าทาย เป้าหมายที่ท้าทายเป็นกุญแจที่จะผลักดันเราออกจาก comfort zone และทำให้รู้สึกดีขึ้นเมื่อทำสำเร็จ เขียนเหตุผลทั้งหมด ตรวจสอบให้แน่ใจว่าเป้าหมายมีความสำคัญจริงๆ และไม่ใช่สิ่งที่กำลังทำเพื่อครอบครัวหรือเพื่อน เตรียมตัวให้พร้อม พยายามสร้างสภาพแวดล้อมที่เป็นมิตรและสนับสนุนที่จะช่วยให้บรรลุเป้าหมาย ดำเนินการต่อไปใน podcast ของเรา ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมฟัง podcast 5 เคล็ดลับสู่ความสำเร็จที่อยากให้คุณรู้ของเรา หากคุณชอบเนื้อหานี้ อย่าลืมกด subscribe และแบ่งปันให้เพื่อนๆ ของคุณได้รับประโยชน์เช่นกัน เจอกันในตอนถัดไปของ podcast ครับ ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่าน เราขอขอบคุณอย่างสุดซึ้งที่คุณมาเยือน Learn Lightning และร่วมเดินทางของความรู้กับเราครับ การเรียนรู้ไม่มีที่สิ้นสุด และความรู้เป็นทรัพยากรที่มีค่าที่สุดที่คุณสามารถลงทุนได้ในชีวิตของคุณ และเรายินดีที่ได้มีส่วนร่วมในการเสริมสร้างความรู้ของคุณ อย่าลืมติดตามเราและกดแชร์และกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราในการสร้างความรู้และสาระสำคัญในอนาคตครับ ขอให้คุณมีความสุขและความสำเร็จในการเรียนรู้ของคุณ พร้อมกับ Learn Lightning อยู่เสมอ เป็นเพื่อนคุณในการสร้างประสบการณ์ที่น่าจดจำและการเติบโตที่น่าพึงพอใจ หากคุณมีคำถามหรือความคิดเห็นใด ๆ โปรดแสดงในกล่องความเห็นด้านล่าง และอย่าลังเลที่จะแบ่งปันความรู้และความเห็นของคุณกับเราครับ ขอขอบคุณอีกครั้ง และขอให้คุณมีวันที่เต็มไปด้วยความรู้และความสำเร็จ ความยิ่งใหญ่ในการเรียนรู้ ขอบคุณและสวัสดีครับ